โอ้ situation ตอนนี้อยู่ใต้โต๊ะกินข้าวนะคะ พยายามจะคุยกับคนนี้ อ้าวมันกลับกล้องได้นี่หว่า นี่ อยากเล่นด้วยแบบอยากคุยกับเขามาก เอ้ย ทักทายผู้ชมทางบ้านหน่อยหญิงน้อย แบบหญิงเลย เดี๋ยวพาดู พุง กับเท้านะคะ ตัวนี้ดุมาก น้อยอ่ะฟู่ ได้ยินเสียงปะคะ กินเลยไหม กินเลยไหม เออ พูดรู้เรื่องตอนเดียวคือตอนกิน โอเคเดี๋ยวแกะเลยอ้าว <laughs> ก็ยังคงต้องมุดอยู่ใต้โต๊ะนะคะ รอแป๊บนึง รกมาก โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห อัตราการกินอยู่ที่ ความเร็ว 1 กิโลเมตรต่อ1 วินาที เฮ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ขอบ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 
อัน มีแต่ตุ๊กตาไปให้ผม
เลียขอบ เพื่อนเลียขอบ มันหมดแล้วเนี่ย เรากินขนม จริงๆผู้ไม่ควรจะต้องกินขนมเพราะว่า น้ำหนัก ลด มาดูหน้า หมดแล้วเพื่อนเอ้ย มีฟูโกรธว่าขนมได้กินอันเดียว เศร้าอ่ะ มาแล้ว อันนี้ก็อยากกินเหรอ นายอยากกินนะเปล่า เฮ้ยฟูหิวอ่ะ จริงๆเอามาให้ฟูกินเพราะว่าอยากเล่นกับฟูนะคะ แต่ว่า น่าจะหมดเวลาแล้ว ขอจับได้ไหม หมดไปก่อน เพื่อนขอจับได้ไหม เออ ได้ยินเสียงหรือเปล่า เจ๊ขอจับได้ไหม ขอจับตัวได้ไหม โอ้ นี่เป็นยังไงล่ะ เลี้ยงเสียข้าวสุก เอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห จับก็ไม่ได้ ไหนลอง แบบมีนี่ มี แต่ว่า ถ้ามี ขนม ก็จะไม่มีเสียง แต่ถ้าไม่มีขนม นี่ เอ้ย เอาใหม่ ลองใหม่ มันรู้แล้วว่าหมด จบ เศร้าปะ จะร้องไห้ เพื่อน ดูหุ่นดูหุ่น
อันนี้จะเอาขึ้นไปข้างบนหรือว่าข้างล่าง
ของเล่นเหรอ แกะแล้วเดี๋ยวไว้ใส่ตู้ข้างล่างก็ได้ค่ะ น่ารักไหม จบแล้วจะพาไปดูตัวอื่นแต่ว่าไม่แน่ใจว่า อ้าว นี่ไง จริงๆทุกคนเน็ตมันหลุดอะ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ เพื่อนตื่นหน่อย พี่เติ้ลไม่ได้แต่งหน้าอยู่บ้านค่ะ เพิ่งกลับบ้านไปทำงานมา แต่คิดว่าไปแล้วนะคะ สัญญาณขาดหายหายอ้าวอ้าวตื่นแล้ว เพื่อน bye bye หน่อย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 ชี้ bye bye หน่อยชี้